ครับก็ได้มีการประชุมหารือกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายกฎหมายฝ่าย ผู้ปฏิบัติการแล้วก็ฝ่ายผู้ควบคุม ระเบียบต่างๆนะครับ ก็ สรุปชัดเจนว่า ครับทางทางกระทรวงคมนาคมก็จะรับ ไปดำเนินการนะครับ ข้อสั่งการของ รัฐบาลก็คือ เนื่องเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญ พี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสี่ยง อย่างมากมายต่อชีวิตทรัพย์สินความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนแล้วก็ต่อสาธารณะด้วยนะครับ ก็ในกรณีสอง สองโครงการนี้ก็ได้มีการ สั่งการให้กระทรวงคมนาคม ไป บอกเลิกสัญญากับผู้รับจ้างนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีตาม ข้อกฎหมายทั้งหมดที่มี นะครับ ขึ้นบัญชีดำ นะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลสืบเนื่องจาก การบอกเลิกสัญญา ซึ่งก็ได้รับข้อแนะนำ ที่ เป็นประโยชน์อย่างมากจากทั้งทางฝ่าย กฤษฎีกาแล้วก็อัยการสูงสุดก็ก็จะดำเนินการตามเพื่อ ประโยชน์ของสาธารณะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจ มันมีความเสียหายหลายอย่างความมั่นใจให้กับต่างประเทศที่มีต่อประเทศไทยด้วย